สวัสดีค่ะ วันนี้นุชมีวิธีต้มน้ำขิงแบบง่ายๆ ได้สีสวยมาฝากทุกคนค่ะ น้ำขิงร้อนๆสักแก้วนะคะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย แถมยังช่วยแก้ปวดหัวได้ด้วยนะคะทุกคน น้ำขิงใส่น้ำผึ้งค่ะ วิธีทำง่ายนะคะ ใช้เวลาต้มแค่ ยี่สิบ นาทีก็ได้สีที่สวยแบบนี้แล้วค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้ขิงมาแล้ว เราก็จะต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ ใส่ถุงพลาสติกหรือว่าใส่ในถุงผ้าก็ได้นะคะ หรือใครมีผ้าขาวบางก็ห่อผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ นุชสะดวกใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นถุงร้อนค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำมาทุบค่ะ ทุบให้พอแตกนะคะ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เลยช่วยได้ไหม
ไม่ได้ต้องใช้แรงเยอะ
ทำไหวนะ
ทุบให้พอแตกค่ะ
หนูทำเป็น
ระวังทับมือตัวเอง เอามือออก โอเคพอแล้วลูก พอแล้วค่ะ ก็จะได้ขิงออกมาประมาณนี้ค่ะ
จะทำอะไรคะ
จากนั้นนะคะ นำลงหม้อเลยค่ะ
น้อ งคนเก่งจะทำอะไรกันเนาะน้องคนเก่ง
ขิงแง่งเล็กๆนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า แง่งนะคะ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ กะเอานะคะทุกคน จะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้มาก ใช้น้ำมากเราก็ต้องเพิ่มเวลาในการต้มเข้าไปอีกค่ะ ต้มกินเองที่บ้านนะคะ ต้มทีละหน่อยค่ะ นำไปตั้งไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเลยนะคะ ประมาณนุชใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะได้น้ำขิงสีสวยๆแบบนี้ค่ะ ยิ่งต้มนานน้ำขิงก็จะสีแดงเข้มขึ้นนะคะ หอมเข้มข้นกำลังดีนะคะ ดื่มวันละหนึ่งแก้ว หรือวันเว้นวันดีต่อสุขภาพค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งหรือน้ำตาลทราย ส่วนใหญ่ที่เราเห็นในร้านขายน้ำขิงร้านขายเต้าหู้ เขาจะใส่น้ำ น้ำตาลอ้อยนะคะ ก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็ความหอมและสีที่เข้มขึ้นอีกด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ